อืม อันนี้โอ้โห ผมมาเกิดบ้านพอดีเลย โอ้โห โอ้ว้าว เราขอเออ ขวานแล้วกันจะไปตัดไม้สักหน่อยอะนะ นั่นก็มีเอ่อต้นไม้อันยักษ์ใหญ่ ไปตัดไม้กันเถอะ ออกสิ อืม โอเค ได้มาตัดไม้ ฮึ มาเถอะ โอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ อยู่ผมนะครับ พี Gamer ที วี นะครับ ในเกม Minecraft นะครับ ขอโทษกันด้วยนะครับที่หายไปนานเพราะว่างานยุ่งนะครับ ผมขึ้นม สี่ แล้วงานนี้ บานตะไทย ก็พยายามหา เคสวันเสาร์อาทิตย์นะครับ โอเค เมื่อกี้เป็นกับดักที่ ต้องใช้การคาดเดานิดนึงเวลาคุณเล่นกับเพื่อนนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับว่าตรงต้นไม้ไม่มีอะไรผิดสังเกตเลย นอกจากว่ามี ที เอ็น ที อยู่ใต้ต้นไม้ ถามว่ามันระเบิดได้ไง เป็นเพราะ pressure plate ครับ นี่ครับ ข้างล่าง จะเห็นว่ามี redstone repeater อยู่นะครับ มาสอนวิธีทำง่ายๆกันเลย ครับ เอ่อ มันต้อง ถ้าคุณเล่นกับเพื่อนนะครับ รู้นิสัยเพื่อนดีอาจจะใช้วานเพื่อนก็ได้ครับ นี่ อย่างนี้ อันนี้ ทำไว้ให้ดูเลย ง่ายๆ แล้วก็แค่ปลูกต้นไม้ ที่มันใหญ่ๆ กลางหน้าบ้านเลยก็ได้นะครับ ผมแนะนำให้เป็น หน้าบ้านเลย แล้วก็ เออ ใช้เพื่อน เฮ้ย นาย ได้ไปตัดหน่อยสิ แล้วประตูเนี่ย ประตูที่ผมใช้เนี่ย แนะนำนะครับ ให้เป็น เอ่อ ประตูธรรมดานะครับ ถ้าประตูเหล็กเนี่ย เวลาเข้ามันจะเข้าไม่ได้ แต่พอเพิ่มมันวาง pressure plate ปุ๊บเนี่ย กับดักมันก็เสียนะครับ โอเค อย่างนี้ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นพอเพื่อนคุณเข้าไปแล้ว เปิดประตูเข้าไป พอไปเหยียบข้างในปุ๊บ ประตูก็จะปิดเหมือนเดิม คุณก็ นี่ แล้วก็ไปวาง แปะหน้าบ้าน หน้าบ้านวางอะไร นี่ครับ วาง เอ่อ redstone repeater ครับ ยาวๆ ยาวไป ยาวไป เอ่อ แนะนำไม่ต้องดึงนะครับ วางไปเลย นี่ ยาว ไม่ต้องดึง วางยาวไปเลย แล้วก็มี ที เอ็น ที นะ สิ่งที่เราต้องการคือ ไม่ให้เขาได้ยินเสียง ที เอ็น ที ก็คือเดินไปปุ๊บ ไม่ทันตั้งตัวระเบิดตู้ม จบเลย และเขาไม่รู้สาเหตุว่ามันระเบิดได้อย่างไร เนี่ยจริงมันคือการคาดเดาครับ นะนี่ลองดูนะ ออกจากบ้านมา เกลียดเก่าอ่ะ เฮ้ย ส่วนใต้ต้นไม้แล้วก็ ที เอ็น ที เน้นๆไปเลย ที่สาเหตุที่เราไม่ดึงเพราะว่าจะให้มันไปอย่างรวดเร็วครับ ถ้าดึงมันจะให้ redstone มันดึงมันเดินช้าใช่ไหมล่ะอย่างนี้เราต้องการให้มันเดินเร็วกว่าคน ปุ๊บพอมาถึง ที เอ็น ที ปุ๊บ ที เอ็น ที ก็จะจุดเสียงชู่ เนี่ยเวลาที่จุดเสียงมันจะแล้วก็ค่อยเงียบลง ก็ตอนนั้นแหละครับ ตอนเขาเดินไปถึงต้นไม้ตอน ที เอ็น ที เสียงเงียบพอดี แล้วก็จะ เงียบเดิน นะครับ แล้วก็ นาน แทบไม่ได้ยินแล้วครับ เสียง พยายามหาเสียงหมูเสียงอะไรกับ กับเกลือนะครับ เป็นกับดักง่ายๆครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์และ ซับสไครบ์ นะครับ บ๊ายบายนะครับ